เจริญพรท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายวันนี้อีกแล้ว วันนี้วันที่ 8 ครับ พฤษภาคมหลวงพ่อดร.สังคมก็พาท่านมาเยี่ยมชม โคกหนองนาธนาคารน้ำของ Villa Forest อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ ผ่านมาทางรั้วกินได้นะครับนี่ก็คือ รั้วกินได้ของเรานะครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็นอกจากฟักแฟง มะเขือเทศมะเขือ เปราะแล้วเราก็มีถั่วฝักยาวครับท่านผู้ชม ถั่วฝักยาว วันนี้ Khok Nong Na ธนาคารน้ำ Villa forest ครับ เริ่มโรยราลงนิดหนึ่งโดยเฉพาะฟักแฟงครับ ฟักมาได้ ฟักแฟงนี่ก็อายุได้4 เดือนแล้วครับเริ่มเก็บนะครับตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆวายนะฮะ คืออายุมากขึ้นนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ ก็จะมีถั่วฝักยาวมาทดแทนนะครับมีถั่วฝักยาว มาทดแทน มีแตงกวานะครับ นอกจากถั่วฝักยาวแล้วก็จะมีถั่วนั่งด้วยนะครับ นี่คือผลผลิต ที่พวกเรา นะครับชาว Khok Nong Na ธนาคารน้ำ Villa forest ได้เตรียมการเอาไว้ให้มีกินมีอยู่มีใช้ นะครับตลอดฤดูกาล ดังนั้นวันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวออกตลาดนะครับ ถั่วฝักยาวอินทรีย์ครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้หรือลิงก์เข้ามาที่ Villa forest ครับ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็คงจะมี ฟักแฟงนะครับเราจะตัดฟักแฟงออกตลาดวันนี้ก็คงประมาณ5หรือ60กิโลได้นะครับ ดังนั้น Khok Nong Na ถ้ามีน้ำแล้วเนี่ยเราก็สามารถปลูกพืชได้ทุกฤดูกาล นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ ที่ท่านรับฟังรับชม TikTok ของหลวงพ่อดร.สังคมมาโดยตลอด อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์บุคคลที่สนใจเรื่อง Khok Nong Na ธนาคารน้ำนะครับ feel free ออกแบบให้ฟรีด้วยนะครับดังนั้นท่านใดที่สนใจก็ไม่ต้องเกรงใจ ให้โทรเข้ามานะครับที่ 0895742528 หลวงพ่อดร.สังคมยินดีให้คำปรึกษาขอเจริญพร